สวัสดีครับนักเรียนนะ ใน คาบนี้นะเราจะมาลองดูแบบฝึกหัดที่ ซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนะครับสัก2ข้อ นะมาดูในข้อที่ 3เขาบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยเรียงจากน้อยไปมากมีดังนี้ นะครับเขาเรียงข้อมูลมาให้เราแล้ว นะเรียงมาให้เราแล้วเขาบอก ถ้าข้อมูลชุดนี้นะครับมีมัธยฐานแล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ29นะครับจากข้อ3นะเรามาทำข้อ3ก่อน เขาบอกข้อมูลอะไรมามีมัธยฐานใช่ไหมครับมัธยฐาน เท่ากับ29และอะไรครับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็เท่ากับ29เหมือนกัน เขาให้เราหาพิสัย นะครับพิสัยก็คืออะไร พิสัยก็คือค่า สูงสุดนะครับค่าสูงสุด ลบค่าต่ำสุด เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาทั้งสองค่านี้มา แต่ เรารู้อะไรครับเรารู้ค่าสูงที่สุดแล้วเนี่ยค่าสูงสุด x max นะครับเรารู้ว่าเป็น56แต่เรายังไม่รู้ค่าต่ำสุด ว่าเป็นเท่าไหร่ เราจะต้องมาหา จากข้อมูลที่เขาให้มาตรงนี้ นะครับ ก่อนอื่น นะเราจะหาอะไรก่อนครับมัธยฐานนะครับมัธยฐานเนี่ยเรามาดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10การหามัธยฐานนะครับ นะหามัธยฐาน ทำยังไงมัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางถูกไหมครับ ก็คือตำแหน่งเนี่ย จะต้องเป็น n บวก1หารด้วย2เพราะฉะนั้น ตำแหน่งมัธยฐานตรงนี้ก็คืออะไรครับก็คือมีทั้งหมด10จำนวนก็จะกลายเป็น10บวก1หาร2เท่ากับ11หาร2 11หาร2มีค่าเท่ากับ 5.5 เรามาดูว่าตำแหน่งที่ 5.5 เป็นเท่าไหร่ นะ ก็คือ1 2 3 4 5 6เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 5.5 มันอยู่ระหว่างนี้ นะครับ ก็คือ ต้องทำยังไง จำได้ไหม ก็จะกลายเป็น23บวก b นะครับหารด้วย2จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับรู้ไหม มีค่าเท่ากับ29เพราะเขาบอกมาแล้วว่ามัธยฐานนะครับมัธยฐานเท่ากับ29เราก็จะต้องแก้ อะไรครับ หาค่า b ออกมาเริ่มจาก23บวก b เท่ากับ29 2หารอยู่ย้ายขึ้นมา คูณ2นะครับ ลองดูนะครับ 23 บวก b มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ 58 เพราะฉะนั้น b ตัวเดียวมีค่าเท่ากับ 58 ลบ 23 เพราะฉะนั้นค่า b นะครับจะมีค่าเท่ากับ ลบมาเลย 58 ลบ 23 นะครับ ก็จะเหลือเป็น เท่าไหร่ 5 ลบ 2เหลือ 3 35 เราได้ค่า b มาแล้ว เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยนะครับค่า b ของเรา เนี่ยจะเป็น 35เรารู้ค่า b แล้ว คราวนี้สิ่งที่เราต้องการหาคืออะไร หาค่า a เพราะ a น้อยที่สุด หาจากอะไรครับ หาจาก ค่าเฉลี่ยเลขคณิต จากข้อมูลที่เขาให้มาเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ เท่ากับ มีอะไรบ้าง มี a บวก 12 บวก 15 บวก 18 บวก 23 บวก b ซึ่งจริงๆ b เราหามาแล้วคือ 35 ก็แทนเป็น 35 ลงไปได้เลย บวก 37 บวก 42 บวก 44 แล้วก็บวก 56 นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ มีทั้งหมด 10 จำนวน เราแทนค่าอะไรได้อีก ค่าเฉลี่ยเพราะเรารู้มาแล้ว ค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ โจทย์เขาบอกมาแล้ว 29 นะ ตรงนี้ก็จะเป็น เราก็แทนลงมานะครับ ก็จะกลายเป็น 29 นะครับคิดมาว่า ตรงเนี้ยบวกกันนะครับ ก็จะกลายเป็น a บวกกับที่เหลือบวกกันได้เท่าไหร่ หารด้วย 10คิดเลขมา ให้เวลาทบทวน นะครับคิดเลขมา ถ้าใครคิดได้แล้วนะครับ ค่าที่รวมมาได้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 282ทำยังไงต่อ แก้สมการหาค่า a นะครับ 10 หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณก็จะกลายเป็น 29 คูณ 10 เท่ากับ a บวก 282 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น 290 เท่ากับ a บวก 282 นะครับ ก็ย้ายมาก็จะกลายเป็น 290 ลบ 282 เท่ากับ a นะครับ เพราะฉะนั้น 290 ลบ 282 มีค่าเป็น เท่าไหร่ครับ มีค่าเป็น 8 เท่ากับ a นะ เรารู้แล้ว a คือ 8 นะครับ ตรงนี้ a ตรงนี้ก็คือ 8 เพราะฉะนั้นพิสัยก็คืออะไรครับ ค่าสูงที่สุด ลบค่าต่ำที่สุดเรารู้แล้วต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นแทนค่าได้เลย นะ พิสัยเท่ากับเท่าไหร่ครับ56ลบ8 56ลบ8ได้ 48 นี่คือคำตอบของข้อที่3นะครับ ก็คือพิสัยนั่นเอง โอเคไหม อันนี้คือ สำหรับข้อที่3นะครับ ยากไหม ไม่น่ายากนะ คราวนี้มาดูในข้อที่4นะครับ ข้อที่4ลองดู เขียนโจทย์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากลองทำเองนะครับ ก็กด stop ไว้แล้วก็ ลองดูว่าตัวเองจะทำ ถูกต้องไหม นะครับ ลองมาดูสำหรับข้อนี้ข้อที่4นะครับ ข้อมูลเนี่ยเขาให้มาแล้วเขาเรียงข้อมูลมาให้เราแล้วนะครับ จากน้อยไปมาก นะ มีค่าที่เราไม่รู้2ค่าคือค่า a กับค่า b นะครับ เขา ให้เราหาอะไรครับ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้นั่นหมายความว่าเราต้องหาว่า a เป็นเท่าไหร่แล้วก็ b เป็นเท่าไหร่ แต่เขาบอกอะไรเรามาครับ บอกพิสัย เป็น 35 แล้วก็มัธยฐานเท่ากับ 128เราต้องมาดูก่อน นะครับ พิสัย นะครับ เท่ากับค่าสูงที่สุด สูงสุดเราคืออะไรครับ คือ b ลบค่าต่ำที่สุดเรารู้ไหมครับ 115นะ แล้วพิสัยเรารู้ไหมว่ามีค่าเท่าไหร่ รู้ครับ ก็คือ 35 ก็แทนลงมาเลย เพราะฉะนั้น 35 เท่ากับ b ลบ 115เราอยากจะหา b ทำไมครับ แก้สมการก็จะกลายเป็น 35 บวกกับ 115 เท่ากับ b เพราะฉะนั้น 115 บวก 35 ได้เท่าไหร่ครับ กลายเป็น 150 เท่ากับ b เรารู้แล้วว่า b คือ 150 นะครับ เหลืออะไรอีก เหลือค่า a นะครับ หาอะไร เขาบอกมัธยฐาน เราลองมาดูก่อน นับยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8มี 8 จำนวน เพราะฉะนั้น มัธยฐาน นะครับ ตำแหน่งของมันก็คือ n บวก 1 หารด้วย 2 มี 8 จำนวนก็จะกลายเป็น 8 บวก 1 หาร 2 นะครับ เท่ากับ 9 หาร 2 ก็คือ 4.5 นั่นเอง ตำแหน่งที่ 4.5 1 2 3 4 5 คู่นี้ เหมือนข้อที่ผ่านมาเลยนะครับ มัธยฐานก็คืออะไร 126 บวก a มีค่าเท่ากับอย่าลืมหาร 2 ด้วย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 128 นะ แก้สมการออกมานะครับ แก้สมการออกมา 126 บวก a เท่ากับ 128 คูณ 2 นะครับ คูณ 2 เพราะฉะนั้น 126 บวก a เท่ากับ 128 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น 256 เพราะฉะนั้น a ของเราก็จะกลายเป็น 256 ลบกับ 126 a ตัวเดียวของเราคือลบกันมาแล้วได้เท่าไหร่ครับ 130 ค่า a ของเราเป็น 130 ก็กลับมาแทนที่ได้เป็น 130 นะครับ โจทย์เขาต้องการหาอะไรครับ หาค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือเอาทั้งหมดมาบวกกันก็จะกลายเป็น 115 บวก 120 บวก 123 บวก 126 บวก 130 บวก 137 บวก 145 และบวก 150 นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ มีกี่จำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะต้องหารด้วย 8 นะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ หารด้วย 8 มา อันนี้กลับไปคิดเองนะครับ ได้เท่าไหร่ หารแล้วตอบมานะครับ โอเค สำหรับคาบนี้ 2 ข้อนี้นะครับ แล้วก็ใครไม่เข้าใจย้อนกลับไปทบทวนดูได้นะครับโอเคสำหรับคาบนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ